สวัสดีค่ะ motortrivia dot com จะนำท่านไปพบกับการทดสอบรถเล็กพันธุ์สปอร์ต Mazda สอง Hatchback สำหรับตัวถัง Hatchback จะเน้นความสปอร์ต ทั้งภายนอกและภายใน ด้านหน้าออกแบบให้ลาดต่ำ ลู่ลม เสริมความเฉียบด้วยโคมไฟหน้าทรงเพรียว ด้านท้ายเชิดสูงขึ้นเล็กน้อย บนหลังคาติดตั้งสปอยเลอร์พร้อมไฟเบรก โคมไฟท้ายแบบชิ้นเดียว ประตูท้ายบานเดี่ยว เปิดขึ้นด้านบน รูปลักษณ์โดยรวมมีความคล่องแคล่ว ปราดเปรียว และดูสปอร์ตในทุกมุมมองค่ะ เบาะหลังแยกพับได้ และเมื่อพับลงแล้วจะมีพื้นที่เก็บสัมภาระมากขึ้น และถ้าไม่ใช่ประเภทบ้าหอบฟางจริงๆ ห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายก็น่าจะเพียงพอแล้วค่ะ
When I analyze the stench, to me it makes a lot of sense. How the dreadlock Rasta was a buffalo soldier.
ชุดมาตรวัดทรงกลม ใส่ความสปอร์ตด้วยพื้นหน้าปัดสีขาว พร้อมตัวเลขสีแดง แผงหน้าปัดทรงมน จัดวางสวิตช์ควบคุมไว้เป็นสัดส่วน ง่ายต่อการใช้งาน พวงมาลัยสปอร์ตสามก้าน ปรับสูงต่ำได้ ที่ก้านฝั่งซ้ายติดตั้งสวิตช์ควบคุมจอสารพัดประโยชน์ และสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียง จึงใช้งานสะดวก ไม่ต้องละมือออกจากพวงมาลัย
Then you wanna trotting through the land. Buffalo soldier, trotting through the land. Say you wanna run, then you wanna.
หลังจากรู้จักหน้าตากันพอสมควรแล้ว คราวนี้เรามาทดลองขับกันนะคะ จากมุมมองด้านข้างเป็นทรงลิ่ม ด้านหน้าลาดต่ำ ด้านท้ายยกสูง พร้อมเส้นสายที่ช่วยเพิ่มความโฉบเฉี่ยว ล้อแม็กลายสปอร์ตห้าก้านคู่ มาพร้อมยาง หนึ่งเก้าห้าสี่ห้าสิบหก ค่ะ Mazda สอง ทั้งสองแบบตัวถัง และทุกรุ่นย่อย ใช้เครื่องยนต์เดียวกันหมดค่ะเป็นแบบเบนซินสี่สูบ ดี โอ เอช ซี สิบหก วาล์ว มีระบบแปรผันวาล์ว ไอ ดี ความจุ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ซีซี หนึ่งร้อยสาม แรงม้า ที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิด สิบสามจุดเจ็ด กิโลกรัมเมตร ที่ สี่พัน รอบต่อนาที ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ สี่ จังหวะ การใช้งานในเมืองนับว่าคล่องตัวมากค่ะ เพราะอัตราเร่งช่วงต้นดี และตัวถังที่มีขนาดเล็กคล่องตัว พวงมาลัย power ไฟฟ้า ไม่หนักและไม่เบาเกินไป ในส่วนของช่วงล่างไม่เสียชื่อ Mazda เพราะเกาะถนนในระดับที่น่าพอใจ บนทางเรียบตรง สามารถใช้ความเร็วสูง โดยไม่เครียดนะคะ การเปลี่ยนเลนกระทันหันที่ความเร็วค่อนข้างสูง ตัวรถไม่มีอาการปัดเป๋ ควบคุมง่าย เบาแรง และมั่นคงดีค่ะ ระบบเบรก แม้จะเป็นดรัมเบรกที่ล้อหลัง แต่ก็หยุดรถได้ตามปกติ ไม่มีทีท่าว่าจะเบรกไม่อยู่ แต่อาจจะเป็นจุดด้อยทางการตลาดไปบ้างนะคะ ส่วนสมรรถนะเมื่อกดคันเร่งแบบเต็มๆ ก็ไม่ธรรมดานะคะ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้เวลาเพียง สิบเอ็ดจุดสอง วินาทีเท่านั้นค่ะ ความเร็วสูงสุด ซึ่งไม่ค่อยมีความจำเป็นเท่าไหร่ เพราะไม่ค่อยได้ใช้ ก็ทำได้ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงในเมือง ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตร ขึ้นอยู่กับสภาพการจราจรด้วยนะคะ ส่วนการขับทางไกล ใช้ความเร็วแถวๆ หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำได้ถึง สิบหกจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตร นับว่าประหยัดพอตัวค่ะ ขอขอบคุณบริษัท มาสด้าเซล ประเทศไทยจำกัด ที่เอื้อเฟื้อรถยนต์ในการทดสอบครั้งนี้ค่ะ